บ้านเตยครับสายน้ำเลยครับพี่น้อง
ตาย ตายตาย
ที่เหลือบ่เนาะ ลึกดนเตือบ่เนาะมัน โอ้พี่น้อง ใส่ไหม
โอ้สายเบ็ดไหม ท่านยังขึ้นโอ้นั่นบ้ายบางแล้วว่าหัน
มันพันไปทุกทีแล้วปลา มันพันไปทุกทีเลย
จับตูนมาแล้วครับ
โอ้แข็งกระเดือเลยพี่น้อง
เฮ้ยเขาตอนนี้กันบ่
เออนั่นเดี๋ยวสายมัน
เข้าไปข้างใน
อยู่บ่
อยู่
อู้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 โดดแล้ววะ โดดโชว์เลยพี่น้อง โดดโชว์ตัวเลยครับ เห็นบ่ล่ะ จะได้ไป
จับไปกู้ไฟเด้อ
เอออ้วนจับได้แล้วโอ้งามอยู่ ใส่เกือบโลอยู่นี่7-8 ขีดอยู่พี่น้องใส่งามๆอยู่ สวัสดีครับผมพันเต่าหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสมองสุวรรณกันแล้วกันครับวันนี้ก็มาพอกับทีมงานหากินเลาะทุ่งอีกคือเก่าครับผมวันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ด โฟมคือเก่านะครับวันนี้ก็มาพร้อมทีมงานครับผม FC จากน้ำดำครับ สวัสดี
สวัสดีครับ FC จากตันดำครับ
พัดเตยหากินละทุ่งครับ
ปุ่นท่าปุ่นเลย
เออ
พาลิ
สวัสดีครับ บอกสวัสดี
ครับพันต่ำครับ
ครับวันนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับวันนี้ FC มาเยี่ยมมายามนะครับ FC จากตานดำมา หาทีมงานหากินเลาะทุ่งนะครับก็เลยพามาไม้ ลง ซ้ำหมองเก่านะครับแต่ว่าฟังทางนี้ครับท่านไหนใส่ไปนะครับสิลองเบิ่งนะครับใส่ไปแค่ฟังเดียวนะหมู่บ้านนะครับวันนี้มา ลองไม้น้ำเลิกครับ ทีมงานน้ำเลิกมากครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มคือเก่าครับผม รอลุ้นรอติดตามน้ำกันครับ ครับนี่ครับ การใส่เฮาก็เลือกหอยหัวประมาณพอดีๆนะครับ หัวใหญ่ก็ได้ครับแต่ว่าต้องแบ่งครึ่งหัวใหญ่ ขันหัวน้อยเฮาสิเอา ทั้งหัวเลยนะครับนี่ แกะสดๆแบบนี้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวฟ้ามันออก นี่ครับเบ็ดเฮาเฮ็ดมาใหม่ๆนี่ตัวนี้เบ็ดเบอร์1/0ครับตาละข้างครับผม เกี่ยวเหยื่อก็ง่ายๆครับพี่น้อง ให้มัน เบ็ดทะลุหอยแบบนี้ครับนี่ ไปครับเบิ่งวิธีการใส่เลยครับ เลือกไม้ที่มันเป็นป่าหญ้าครับข้างล่างโล่งๆครับผม นี่ครับ เลือกไม้แบบนี้ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ใส่เบ็ดพยายามใส่ให้เหยื่อถึงพื้นนะพี่น้องปลาจังสิกินดีครับใส่ร้อยมันบ่กินนะครับ ครับเท่านี้แหละครับเทคนิคการใส่ง่ายๆของเราครับผม เดี๋ยวคอยมาลุ้นกันตอนยามครับ ไปครับพี่น้อง หลังจากเข้าใส่เบ็ดแล้วพาพี่พาน้องว่า ลุ้นมายามเบ็ดทำกันครับ มายามฟังทั้งพันเตาใส่ไว้ก่อนนะครับ ประมาณ47หลังนะครับ นี่หลังหนึ่งนั่น ลุ้นบ้างครับว่าจะมีแต้มบ่ครับทางนี้ นี่แบ่งกันใส่3ชุดแล้ว เออ
เลยวะ
ฮะ
เก็บเลยเตะ
เก็บเลยเก็บเลย หลังแรก
เป้าครับเป้าหลังแรกเป้า
หลังแรกว่าถือครับฮะ นี่จากหลังนึงนี่เห็นไหม ยาง นี่เห็นว่านี่เบ็ดนี่
โอเคนะ
เป็นยังเป็นหันมันหมดเนี่ยทั้งสองหลังเลยเด้
หมดแล้วเนี่ย
ตอนยางกับ ครับหลังนี้ก็พันตอมครับ อยู่กับพันตอม
ยังกินตัวขาดตาเลย
มันเหยื่อไว้ไปไหม
โบอยู่
บ่อยู่
เออนี่เดี๋ยวหน่วยเบ็ดอู้หลุดปลาหลุด
ปลาลุดเหรอ
เออหลุดดี
ครับไปหลุดหลังนี้ครับ พัน เป็นไง
อยู่แท้
อยู่ สายเข่งอยู่
ไก่อยู่ครับไก่อยู่
ครับ FC จับผมครับอะไรรู้สายเข่งเลย อยู่ จะเห็นต้นหรอวะ
น้ำแห้งแค่นี้
ใช่หรอ
ปาด
ไอ้ตัวมันดึงไว้ไกลแท้ เห็นหรอ
ครับได้แล้ว
โอ้ใหญ่อยู่ตัวแรก แต่ในแห่งมันมาแล้วพี่น้อง ใส่งานอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปถามก่อน เอามีตัดเลยครับกินเลิก ตัดเลยจับกินเลิกอยู่ เอาปลามาใส่นี่ตัวเป็นเอา นี่เอาปลามาใส่ก่อนเออค่อยตัด โอ้แต้มแรกแหกมันครับ เอาอันนี้คือถึงหน่อยแหละอันแหละ ใส่งามอยู่เอา กันไก่นี่กันไก่มีอยู่เอา ตัดเลยนั่นแหละ เรียบร้อยครับผม สวยงามๆเลยครับ ครับหลังนี้ก็ครับ โอ้ ใส่ปลาเค็ม <laughs> ลองตอนนั้นย้ำย่างย้ำกับรุ่นนี้เลยกินอังเทิง หลุดใส่ต่อตายเอาใส่ถุงกันนะรถ ใส่ปลาเค็มครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวจับโชว์บ้าง <laughs> เข้าไปแล้ว
ประเทศอะไรนาทีมัน
ครับ
ไปที่ปลายมันในคู่ไป
หลังนี้ครับ อู้อู้อู้
ปลาดุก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 
ลูกบ่
นี่เกือบมือนั่นนี่
แม่นบ่
แมนแมน
ปะขอ
พอ
<laughs> กินเลยก็เอา
ก็ปลาดุกเลย
กินเลยครับกินเลย
กินเล็กอยู่เอา ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้อง ตัดเลยนี่ครับไก่อยู่นั่นนี่เอามีดก็ได้ มันโล่งเด้ข้างล่างมันนี่ตัดเลย นั่นละเรียบร้อยครับผม
เก่งๆครับ
ครับหลังนี้ สายเข่งครับ หลังนี้สายเข่งครับเดี๋ยวให้พาลิครับ อยู่บ่
โอ้ย ลุดลุด
รุดบ่
ลุดลุดลุด
น้ำหอดเบ็ดหรอบ่
ฮอตแล้ว
รุดครับพี่น้องหลังนี้ เข่งบ่
เราต้องตีปลาฮะ
เอา มันพันหนาซื้อมั้งข้างล่างมั้ง
ขนาดนี้
การต่อมไล่สายบ้างครับพี่น้อง อยู่หรือไม่อยู่ ข้างล่างมันเป็นใหม่เลยใหม่ไม่จะหลับฮะ
ไม่หลาย
อยู่บ่
บ่
บ่อยู่ อีหยา แถวนี้เองเป็นตาลุ่นไหม ครับอันนี้อยากฟังนี่เลย สองแต้มงามๆครับ ตัวน้อยตัวหนึ่งครับเดี๋ยวไปลุ่นฟังท่านผู้ดีครับ ทีมงานน้ำลึกกำลัง ไปครับเดี๋ยว เราลุ่นรอติดตามมึงครับฟังผลสิมานบ่ฟังนี่ลงหลายเทื่อแล้วนะครับพี่น้องปลาเลยไม่ค่อยกินมาเลยนะครับ ใส่เบ็ดแค่40กว่าหลังได้ปลา3แต้มนะครับฟังนี่ ใส่ข้าวเดียวนะครับเราก็ยาม มาสวยนะครับมันนี้มาหอดก็เกือบเที่ยงแล้วนะครับ แล้วไปรุ่นไปติดตามมึงไม้น้ำเลยครับ ครับ ไปรุ่น ลังลึกกระพันรุ่น น้ำลึกกระพันเตยครับผม อู้ใส่ข้างๆหลอกเขาเลยนะ ใส่ข้างหลอกเลยพี่น้อง
ไม่เท่าละใส่
ผ่านเตยใส่ข่างรอเลยพี่น้อง รอบแม่จังได้ไงเห็นได้สิได้เขารอบ เขาต้องชนะอันบ่นี้เขาจังสิได้เขารอบนี่ <laughs> ดูผ่านเตยครับสายน้ำเลยครับพี่น้อง
ตาย ตายตาย
สีเหลือบ่เนาะ ลึกดนเตือบ่เนาะมัน โอ้พี่น้อง ใส่ไหม เอ้ยว่าท่านตายดีปานใดนั่นกำลังสิขาดใจ ท่านตายดีปานใด ใส่งามๆครับ
จะเสียบ่ผมยังไง
แมน เรียบร้อยครับทีมงานนำเลิกเคสแล้วพี่น้อง ลุ้นน้ำกันต่อเลยครับ ไม้มันก็งามอยู่เลยพี่น้องไม้มันก็ดีอยู่แต่ว่าน้ำมันเลิกเนาะ
นี่ถ้าน้ำลงไปจักหน่อยงาม
ถ้าน้ำลงอีกจะน้อยนี่งามเลยครับ ทางน้ำตื้นใส่2-3 เทื่อแล้วนะครับมันเลยบ่ค่อยกินปานใด ซ้ำดูไรก็บ่ค่อยกินครับต้องเว้นๆนะอู้หลังนี้โฟมจมเลยครับพี่น้อง
บ่ลำโลเสียเฮ้ย
เดี๋ยวจะพาไป
เอามาใส่ไปซี่งับดีกว่าเฮ้ย
ครับ
ใส่สวยกันแล้ว
ครับหลุนหลังนี้กับพันเตยครับ เป็นไงพันเตย
ตายอีกแล้ว อยู่ โทษเลย
เดี๋ยว เอากรรไกรตัดเลยกันเดี๋ยวตัวเอากรรไกรตัดเลย นี่กรรไกรนี่ ใส่หรอกกรรไกรหายไปใส่หรอก
มันตายไปไหนเลย
ฮะ กำลังเงาๆนะ ดึงเลยดึงแตกไปหลดโฟมเสียแล้วมันบาง
นี่ มัดไว้เลย
ใส่หรอ ใส่หรอโอ้ ตัวใหญ่อยู่พี่น้องน้ำลึกว่าเกือบตายอีกแล้วเนาะมันเน่าแล้ว ตัวใหญ่มันไม่ค่อยกินลึกเนาะปากตัวเนาะ นี่กินเกาะปากเนาะ ลอยครับ ครับ
จับมันกันนะ
FC จากตาลดำครับ
ส่งน้ำทาคือนะ
หลุนนะครับพี่น้อง สายน้ำลึกเขาใส่แบบนี้ครับนี่
เราก็พันดีเถอะวะ
อยู่วะ
อยู่ครับอยู่ โอ้สายเบ็ดไหม
มันพันไปทุกทีแล้วปลา
บ้ายบางแล้วว่าหัน
มันพันไปทุกทีเลย
จับตูนมาแล้วครับ
โอ้แข็งกระเดือเลยพี่น้อง
โอ้ยเขาตอนซื้อกันบ่
ใส่งามๆอยู่พี่น้อง
เสียที่ว่าตายวะ ปลา
ตายครับ
ข้าวเดียวหนึ่งไหม
ตายไว้แค่เดียวแหละมันตาย เดี๋ยวเอามีดมาบ่เหรอมีด ตัดสายเลยมีด
อยู่ในถุงปุ๋ย
นะปืนนะมาตัดรถ
กันไกลหน่อย
กันไก่สมพ่อว่ากันไก่หายไปใส่ไปได้ใส่อยู่หัน นั่นแหละเรียบร้อยไปรุ่น
โอ้เกือบไม่ได้ทำแต้มแล้วนะ
หลังต่อไปต้องกันเลยครับพี่น้อง ครับรุ่นหลังนี้ก็ผ่านต้องครับ โอ้ยคอหน่อยครับพี่น้อง ทางคนมันเล็กแห้งแล้วครับใส่บ่ได้นะครับ เลยยับขึ้นมาตื่นๆนะครับมันเล็กเกินเบ็ดบ่หอดพื้นนะครับ เลยมาใส่ยับขึ้นมานะครับถึกประคอหน่อยครับ นะครับขนามบกหอดไม้ตั้งปลาโหกันสิพอดีเลยครับ ปลาบ่อนอยู่พุ่นแล้วมันเลิกกวนเนาะ ฮะ ถืออยู่บ่ไปเบิ้งข้างกันครับ ทางพุ่นเอื้อแล้วครับผม ทางพันเตยเอื้อแล้วครับ ครับไปเบิ้ง FC กำลังงัดอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวอยู่หลังนึงอยู่นี่ถือว่านั่น ครับน้ำเลิกสายน้ำเลิกเอาอีกแล้วครับพี่น้อง สายน้ำเลิกเอาอีกแล้วครับ ไงวะ
ซ้ำกันนะ
ไปครับ
ท่านจมขอใส่จมแต่ว่าแต่มันบ่ถือ ใส่เบ็ดจมตัว
ว่าปลดตัวนี้ดึงออกเลยดอก พัน
นั่นแหละ
พันพวก
เขาจับไว้แล้วดึงขึ้นมาเลยเขาแก้ให้เรา
ใส่เบ็ดจมตัว
ให้แล้วลงนี้เลย
ใส่ตัวมัน โอ้ ใส่ง่ายไปเลยเนาะ
ตัวนี้ติดปากครับ
เกาะปาก เรียบร้อยเลย ที่ตายอย่างเดียวแล้วแต่ว่ากินเล็กกว่านี้เนาะ
แข็งเกเร
สวยงามครับ
ลำโลงของปลาหกหก ข้างในใช่กัน
ครับรุ่นหลังนี้ก็ผ่านไปครับ ฮะ
ของกันนี่
ถือว่า ก็ถือว่า
นอนพักกระจูดไหม
นะครับ
จะปนได้ได้เนาะ
รุ่นหลังนี้ก็ผ่านต้อมครับใส่เบ็ดอยู่ใส่
นี่นอนพักกระจูดงามอ่ะ
โอ้ยขาคนแล้วเจ้าปนประคอ นี่ครับ นี่ครับเบ็ด ใส่มันดึงไปทางไหนสาย เดี๋ยวสายเบ็ด นั่นเดี๋ยวสายมัน อยู่บ่
อยู่
อู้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 โดดแล้ววะ โดดโชว์เลยพี่น้อง โดดโชว์ตัวเลยครับ เห็นบ่ล่ะ เจ้าได้ไป
จับไปอู้ไปเด้อ
เอออ้วนจับได้แล้วโอ้งามอยู่ ใส่เกือบโลอยู่นี่7-8 ขีดอยู่พี่น้องใส่งามๆอยู่ ใส่เลยนั่นแหละเอาแนวตัดมาบ่ล่ะ ใส่งามๆครับพี่น้อง ครับเรียบร้อยครับผม ทีมงานนำเลยกัดจัดเรื่อยๆอยู่นะครับ ครับรุ่นหลังนี้ครับ เป็นไง
ปลาหลูกนะ
ฮะ บ่ เป็นไงพันต่ำอยู่บ่ บ่ทันเห็นบ่
นี่
บ่อยู่
ลูกได้
เห็นเบ็ดแล้ว
ปลาหลูกอยู่นี่เลย เดี๋ยวใส่
สายเข่งอยู่แต่บ่อยู่พี่น้องขาดปลาครับ เอาครับรุ่นหลังนี้ครับพี่น้อง รุ่นสายตึงเปียเลยครับพี่น้อง สายตึงครับ ให้พันต่อม จับเบิ่งครับ เห็นบ่ อยู่บ่พันต่อมอยู่บ่ มือฉมังครับสายน้ำลึก เห็นบ่เดี๋ยวเห็นบ่ พันหยาพันหยา นั่นเลย ใส่งามๆอยู่ ใส่ปลาเข็ม นึกว่าแต่ตัวใหญ่เห็นดินอย่างแห้ง
หน่อยเห็นยิบยิบอย่างดีเนาะ
คือว่าแนวตัดมีดเลย นะครับหลุนหลังนี่ก็ผ่านเตยครับผม พี่น้อง สายน้ำลึก โอ้ น้ำเข่งเอวเลยตัวนี้ โอ้ตัวขึ้นหน่อยดินใหญ่เติบอยู่ตัวนี้ ใส่งามๆอยู่พี่น้องคุณ แล้วส่วนหลายมันตายนะครับ เป็นได้ทางคุณถือว่า ครับคุณ บรรยากาศยามเบ็ดครับพี่น้อง ใส่ยามรอบเดียวนะครับวันนี้มาหอดก็เกือบเที่ยงแล้วนะครับมาหอด ใส่แล้วกับ บ่ายโมงครึ่งก็ยามเลยนะครับ ทำเถียวเดียวกลับเลยครับวันนี้ อู้คือจมแห้งเลย
ปลา นี่มันตอดบ่หอยขึ้นโคก
บ่ถือบ่
ตาถือกัน
ฮะตาถือจังเลยเนาะไม้นี่ไหมอุ้มนี่ไหม
อู้ขาปาก
ข้างหน้ามีบ่นั่น
นี่นี่ ปลา นี่อยู่ถึง
ครับส่วนเบื้องล่างนี่ครับท่านเตะว่าสายเข่งๆพี่น้อง
เล็กอยู่ถึง โขกครับ
อยู่บ่
ปลาปากอยู่ถึง
ขาดไปแล้ว
อย่างไร ปลาที่ได้วะ
ครับหลังนี้ครับนี่ เราถืออยู่นะครับ แล่น ตอนต้นไม้เลย
ถอดเลยนี่
เดี๋ยวจับปลากัน
จับดีๆเด้อหลุดเลย
ถอดเลยเนาะ
โอ้ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง ตัวดำปื้เลยน้ำมันดำเนาะทางนี้เนาะ น้ำมันดำปลาอะไรตัวดำ
โอ้ตัวยังงามเลยดำดำงามเลยวะ
เรียบร้อย
ตัวนี้ก็เลยตัดเสียบเลย
เอากรรไกรมาตัด
ถือ
อะไรพันเตะ ไงวะ
ปลาเข้ม
ฮะ
ใส่ปลาเข้ม
เดี๋ยวปลาเข้ม ไม้มันบ่ค่อยหกเนาะ แปลนสุดพี่น้องแต่ว่ากับ ถึกเรื่อยๆอยู่นะครับ ใส่งามๆเลยครับใส่ปลาเข้มพี่น้อง ขอบคุณครับทีมงานกับซอยกันยามนะครับ
มาหาน้ำอยู่ มาสุมือมาเลยนะ
มีบ่อยู่หันนั่นได้แต้มหนึ่ง
พอได้เห็นงาน
เอาตอนนี้เรากูเบ็ดแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ใส่น้ำลึกนะครับ น้ำมันลงนะครับพี่น้อง แต่ว่าปลาหกหกน้ำมันเลิกอยู่นะครับลงไปใส่พระท่านใดนะครับใส่หว่องเป็นแปลนนะครับ กินแน่อยู่นะครับก็ถือว่ายังหมานอยู่นะครับพอได้อยู่ได้กินพอได้ฝาก FC อยู่นะครับมื้อนี้ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งให้พานเตาแล้วก็ทีมงานนำแน่กันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ผมพานเตาหากินเลาะทุ่งต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผมพบกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับ
สวัสดีครับ